เพื่อน คลิปนี้พี่ภรณ์จะพาเพื่อนๆมาดู ภูมิปัญญา <laughs> ภูมิปัญญาทำสระให้บอนนะคะ ภูมิปัญญา ประสบการณ์การเลี้ยงนะคะ นี่คือทำสระให้บอนค่ะ เราใช้ถุงพลาสติก แล้วก็ใช้ท่อ PVC นะเพื่อนๆอันนี้คือท่อ PVC นะคะนี่คือท่อ PVC แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่น้ำนะเพื่อนๆค่ะ เราขยายพันธุ์ บอนก็จะชอบอยู่น้ำนะคะ นี่คือปีกกินรี ค่ะสระบอนนะคะเพื่อนๆวิธีทำสระบอนนะเห็นไหม จะใช้ถุงพลาสติก แล้วก็ท่อ PVC นะคะเพื่อนๆตั้ง นะคะ บอนสีก็จะชอบน้ำ ความชื้นนะคะ ไปดูทางโน้น ภูมิปัญญานะเพื่อนๆนะภูมิปัญญา ทำสระเลี้ยงบอน <laughs> น่ารักมากเลย นี่คือสระบอนนะคะสระ นี่คือกินรี อันนี้คือเราขยายแม่พันธุ์นะเพื่อนๆกินรี และฮองเฮา สรุปแล้วว่าคือบอนทุกชนิดชอบน้ำชอบชื้นนะเพื่อนๆ สระบอน สระบอนสระบอน ทำสระเลี้ยงบอนแบบง่ายๆนะ ใช้ท่อ PVC แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกแล้วก็ใช้ลวดมัดอย่างเงี้ย <laughs> น่ารักมากๆ ถ้าใครอยากทำสระเลี้ยงบอนนะเพื่อนๆ นี่คือวิธีทำสระเลี้ยงบอนนะเพื่อนๆ ใช้ถุงพลาสติกรอง เนี่ยสระเลี้ยงบอนนะคะเพื่อนๆ ดูวิธีทำสระเลี้ยงบอน ปีกกินรีนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆนี่คือปีกกินรีไซส์แม่ค่ะ สวยงามมาก ส่วนบอนที่จะแบ่งปันเพื่อนๆก็ยังเหลืออยู่นะคะ เพื่อนๆสวยๆค่ะ นี่ฮองเฮา ฮองเฮาก็ยังอยู่สวยๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ต้นแข็งแรงดีมากเลยฮองเฮา กวนอูนะคะเพื่อนๆ กวนอูค่ะ กวนอูสวยๆเลย กวนอูนะคะเพื่อนๆ4ใบค่ะ ต้นแข็งแรงมากนะคะเพื่อนๆ1 2 3 4 5 5ใบนะเพื่อนๆ5ใบแล้วนะคะ ไปปลูกได้เลยแข็งแรง ค่ะ ไปปลูกได้เลยนะคะ นี่คือ กวนอูนะคะกวนอู กวนอูฮองเฮา อยู่ใกล้ๆกัน แทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะฮองเฮากับกวนอู กวนอูจะใบเล็กกว่า กวนอูจะใบเล็กกว่าฮองเฮาจะใบใหญ่กว่านะคะ นี่ก็กวนอู พร้อมที่จะแบ่งปันนะคะเพื่อนๆ พร้อมที่จะแบ่งปัน เนี่ยตะละแม่กุสุมา ตะละแม่กุสุมานะคะ ตะนะแม่กุสุมา นี่ปีกกินรี ปีกกินรีไซส์แม่นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ไซส์แม่ เลี้ยงทำแม่พันธุ์ฮกหลง ปีกกินรีเขาจะใบใหญ่สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆฮกหลง ที่จะแบ่งปันยังเหลือนะคะ สวยๆเลยนะคะฮกหลงสวยมากเลยนะเพื่อนๆค่ะฮกหลง สวย สวยใบใหญ่กัดสีเรียบร้อย แค่นี้ฮกหลง สวยงามมากๆนี่ปีกกินรีนะคะเพื่อนๆค่ะ ปีกกินรีก็ยังเหลืออยู่พอที่จะได้แบ่งปันนะคะ ปีกกินรีก็ยังอยู่พอที่จะได้แบ่งปันนะเพื่อนๆ กวนอิม สวยงามมากแข็งแรงแล้ว แต่ก็เหลือไม่เยอะนะคะ แต่ก็เหลือไม่เยอะแล้วเราก็จะได้แบ่งไว้ทำแม่พันธุ์ด้วยค่ะ ไซส์ใหญ่ ค่ะ กวนอิมนะคะ เราไปจัดเซต ใกล้จะหมดแล้วเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลย กวนอิม เลี้ยงบอนเขาก็สวยแบบนี้นะเพื่อนๆค่ะ ไซส์เล็ก บอนสีนะคะ เขาจะชอบแดด 50% นะเพื่อนๆรำไรรำไร อะไรเนี่ย สายไหม สายไหมเดี๋ยวนี้ก็แทบจะไม่มีแล้วค่ะ แทบจะมีเนี่ย องคุลีมาล องคุลีมาลสวยนะคะเพื่อนๆ องคุลีมาล ชายชล <laughs> ชายชลเดี๋ยวนี้โอ้ราคา เนี่ย ขนาดนี้นะเพื่อนๆเกือบพันนะคะเนี่ยเกือบพันไม่กล้าขายไม่กล้าส่งเดี๋ยวกลัวตะน้องตายข้างทางกลางทาง ค่ะแพงมากๆเลย นี่ก็ชายชลนะคะ เก็บไว้ก่อนใครมีเลี้ยงไว้ก่อนนะคะราคากำลังพุ่งเลยชายชล นี่ค่ะ สวย องคุลิมาลก็สวย องคุลิมาลก็สวย บอนกระดาษ ใครสนคะใครสน ออมชมพูนะคะเพื่อนๆ ออมชมพู คลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรณ์ด้วยนะคะหรือใครอยากแบ่งปันต้นไม้ติดตามได้เลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะคลิปนี้พอก่อนนะคะสวัสดีค่ะ